มันดูไทย 311 ยืนยัน ลงจอดที่รันเวย์ 02 ได้ใช่ไหม
ยืนยัน ตอนนี้ลงจอดที่รันเวย์ 02 ได้
โชคดีแล้วล่ะ
การเข้าสู่สนามบินโดยตรงจากทิศใต้ปลอดโปร่งอีกครั้ง แต่ตอนนี้เครื่องอยู่ใกล้สนามบินเกินกว่าจะลดระดับได้อย่างปลอดภัย
พวกเขาอยู่สูงไปนิดจากตำแหน่งที่เหมาะสมในการลงจอดที่สนามบิน
กาดมันดุไทย 311 เรายังลงจอดตอนนี้ไม่ได้ เราต้องกลับไป เลี้ยวกลับที่โรเมโอไต่ขึ้นไป 18,000 ฟุต และเริ่มเข้าสู่สนามบินอีกครั้ง
กัปตันตัดสินใจล้มเลิกการลงจอดแล้วลองใหม่ นั่นจะช่วยให้เขามีระยะที่มากพอในการลงจอดอย่างปลอดภัย โดยใช้ระบบจัดการการบิน นักบินผู้ช่วยบุญยเยศจะหาจุดอ้างอิงที่ใช้ในการนำทางชื่อโรมิโอ เพื่อเริ่มต้นเข้าสู่สนามบิน แต่พวกเขาเจอปัญหา เพราะระบบล็อกเส้นทางสู่จุดอ้างอิงโรมิโอไม่ได้
มันหายไปแล้ว
เราใช้โรมิโอ 27 ใช่หรือเปล่า
โร มิโอ
กาดมันดุการมองเห็นเป็นยังไงบ้าง
ไทย 311 การมองเห็นชัดเจน พร้อมสังเกตการณ์
การบินผ่านเมฆหนาทึบ นักบินมีระยะการมองเห็นที่จำกัดอย่างมาก พวกเขาต้องการจะรู้ว่าเมื่อใดควรมองเห็นสนามบิน
เทือกเขา เทือกเขา
เปลี่ยนระดับ
เชิดหัว
สัญญาณเตือนว่าเข้าใกล้พื้นดินเริ่มส่งเสียงขึ้น
เชิดหัว เชิดหัว ความเร็วต่ำ
กลับไป กลับไป
เคลื่อนรวนไม่ใช่หรอก
เทือกเขา เชิดหัว อย่าลง เทือกเขา เทือกเขา เชิดหัว ขึ้น ขึ้น เชิดหัว
โอ้ตายแล้ว
ไทย 311 ระบุตำแหน่งของคุณด้วย ไทย 311 กาดบรรดุ